เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับPorscheแล้วมันฟินฟินฟินเลขครับเพชรเล็บเล็บเล็บเฮ้สวัสดีค่ะ เอี่ยมละอออีกแล้วนะคะ แตงโมคนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ มีเงินทำให้เราได้โบยบินจริงๆเลยค่ะ กับ Column AS440 แบบมีแหลมจ้านะคะ ชุดนี้นะคะตั้งแต่ไป ลงหลายที่แล้วขายมาตั้งแต่โควิดนะคะ เฮ้ย ขายดีมาก ขายดีมากๆนะคะ ขายดีที่สุดเลยนะคะ คือทำสต็อกเท่าไหร่ก็คือไม่พอขายเลยจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็น 4 นิ้วนินดำนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแม่เหล็กตัวเอกมากๆนะคะ ใหญ่กว่าแก้มหนูอีกนะคะ ถ้าใครสนใจดอกเปล่าๆ290 บาทค่ะ ยังไม่พอทั้งเซ็ตเป็นของเอี่ยมละออแล้วนะคะ ไดค่ะ ไดเสียงแหลมนะคะ TW3S นะคะ ซึ่งเป็นไดเสียงแหลมมาใหม่แค่ไดตัวเนี้ย300 แล้วนะแม่ เสียงดีมากนะคะ ได้300นะคะ ถ้าใครสนใจก็ซื้อได้นะคะ ตัวนี้เป็ดเสร็จนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,630 บาทนะคะ ไม่ขายลดไปให้เลยนะคะ เหลือ 2,400 บาทถ้วนนะคะ เป็นแบบนี้เลยอะ่ะ เสียงแบบนี้แล้วแบบใหม่ก็มีพอร์ตลมด้วยอะ่ะ เงินเท่านั้นที่ knock everything ไปฟังเพลงซาวจริงกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นซาวแม่ค้ามันอาจจะขายไม่ได้เนาะ
Where we only need a light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you make a dream last. But dream comes slow and it goes so fast. You see when you close your eyes, maybe one day you understand why everything you touch surely dies. But you only need a light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at a staring in the dark, same old empty feeling in your heart. Love comes slow and it goes so far. Well, you see when you fall asleep, you never to touch and you never to keep, 'cause you love her too much and you dive too deep. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
แหมเป็นไง อันนี้คือเปิดแบบใบเดียวไม่เปิดเบสเลยนะ นี่ใบเดียวสายนี่คือไม่ได้ต่ออะไรเลย แค่ใบนี้ใบเดียวจริงๆนะคะ จะเห็นแล้วว่าเสียงใส เมื่อกี้คือเหมือนคนเมาเต้นหน้าเวทียังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็คืออยากให้ลองซื้อจริงๆว่าไม่ว่าจะเป็นชุดคาราโอเกะ ไม่ว่าคาเฟ่ร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่อยากได้ตู้ใบใหญ่มากๆนะคะ แล้วงบมีแบบไม่เยอะใบละ 2,400 บาท ข้างใต้เสียบเสาได้ด้วย หรือใครจะไปติดข้างผนังก็คือใช้ขาแขวนผนังติดได้เลยนะคะ คือแบบ represent มากๆ ซื้อเถอะนะ สวัสดีค่ะ